ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับวันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน พศ 2563 นั่นเอง ก็พี่ต่ายยังไม่มีปล่อยรถนะครับ แต่ว่าปล่อยไปแล้ว2คันเมื่อวาน แต่ว่าลืมลงขอบคุณลูกค้าทางเพจ เดี๋ยวลงวันนี้นะครับ เดี๋ยวลงให้วันนี้ แต่ว่า รูปภาพที่ถ่ายส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยละ แล้วก็วันนี้พี่ต่ายจะมีออกบูธที่อำเภอแคนดงนะครับ ตอนเย็นก็ประมาณสักบ่าย4 โมงพี่ต่ายจะไปถึงตลาดนัดอำเภอแคนดง ใครนะครับที่จะไปชมรถอีซูซุตัวใหม่ก็เชิญได้นะครับก็วันนี้พี่ต่ายจะมาถ่ายอะไรให้ดูยังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวไปดูพร้อมกันกับหัวร้านเลย <laughs> ไปเชิญครับ ครับ ก็จะเป็นคันนี้แหละครับ ที่มีน้องๆขอมา มีน้องท่านหนึ่งขอ พี่ต่ายขอเป็นตัว Z สี Cab4 Hilander 1.9 Z สีบอลเงินหน่อย เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่ต่ายจะถ่ายให้นะครับ วันนี้ขอเป็นเจ้าตัว คันนี้ก่อนละกัน เพราะว่าเห็นว่าจะมีคนมาเอาไปแล้ว ก็ต้องรีบถ่ายให้ก่อน แต่คันโน้นก็ยัง แต่ว่ามีลูกค้าพี่ต่ายจองไว้ด้วยแล้วแหละ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนถ่ายคลิปพี่ต่ายก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะครับ ไอเรื่องอวยอีซูซุอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นไปในทางเดียวกันหัวร้านแกขายอีซูซุแกอวยอีซูซุมันก็ถูกต้องแล้ว แกเชียร์ขายแมว แกขายแมวก็จะไปเชียร์ขายหนูมันก็ใช่เรื่อง แกไปเชียร์ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้แกก็เตรียมหางานใหม่สรุป พี่ต่ายก็เข้าใจถูกต้องของพี่ต่ายแต่แรกแล้วนะครับ ขายอีซูซุเชียร์อีซูซุอวยอีซูซุอันนี้ไม่ผิด <laughs> แล้วเสียงหัวเราะเสียงหัวเราะอีกเสียงหนึ่ง โอเค ในเมื่อ แกเป็นคนชอบหัวเราะ ฉันว่าแกน่ะหยุดหัวเราะไม่ได้หรอกหัวร้าน เพราะฉะนั้นแกจะหัวเราะแกก็หัวเราะไป มันจะได้เป็นธรรมชาติพี่ต่ายก็เข้าใจแบบนี้นะ หรือว่าจะเปลี่ยนเสียงหัวเราะใหม่เป็น <laughs> อะไรอย่างงี้ <laughs> เดี๋ยวคนคอมเมนต์มาเจอมาเผลอๆมาดูคลิปนี้เดี๋ยวหัวใจวายไม่เอาไม่เอา <laughs> ทีนี้หยอกเด้อหยอกหยอกหยอก ทีนี้เรามาดูรถเรากันบ้าง มีน้องหนึ่งท่านขอมาพี่ต่ายผมขอเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 X Series หน่อยเอาเป็นเกียร์ธรรมดานะพี่ต่าย พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ถ่ายตั้งแต่เปิดตัวแรกๆไหมหรือว่าเป็นเกียร์ออโต้เอาเป็นว่าถ่ายใหม่เลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาค้นเวลาสืบ คันนี้นะครับ ราคาเงินสดของน้องเขาเนี่ย ดำเงามากๆ ราคาอยู่ 932,000 บาท ถ้าเป็นสีขาวมุกก็จะอยู่ 939,000 บาทนั่นเอง เพิ่มมาอีก 7,000 นะถูกไหมเดี๋ยวนับนิ้วก่อน2 3 4 5 6 7 8 9ถูกแล้วแหละ <laughs> <laughs> แล้วก็ใครที่เลือกเจ้าตัว X Series คันนี้นะครับเลือกน้องเขาก็ต้องบอกว่า เกรดนี้โอ้ยเขาพร้อมไฟตั้งแต่ตัว Z ยัน ZP เนี่ยฉันว่าแกนี่เป็นลูกผสมคู่อริเยอะมากเลยเดี๋ยววันหลังจะเอาเจ้าตัว Z X Series ZP มาเรียงกันเอาเรามาเทียบกันดูเลยครับคือหนึ่งแหละของเขาเนี่ยจัดอยู่ในรุ่นเกรด Z นะเจ้าตัวนี้ X Series เนี่ยแต่เพิ่นก็จะมีออปชั่นอีกตัวหนึ่งไอ้เจ้ากุญแจ push start ใช่ไหมครับไปชนกับเจ้าตัว ZP อีก แต่ว่าโดยเกรดน่ะเบาะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้แล้วก็ปรับมืออันนั้นก็จะไปชนกับเจ้าตัว Z อีก เนี่ยถ้าใคร เลือกเจ้า X Series ก็จะได้ออปชั่นลูกผสมไปนะครับแต่ที่เขาไม่เหมือนใครก็ต้องบอกว่าชุดแต่งที่สปอร์ตและเร้าใจนั่นเองเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เจ้าตัว X Series นะครับเด่นๆของเขาเลยก็จะมีตัวสเกิร์ตคู่หน้า ไอเสียงแจ๊บแจ๊บแจ๊บเนี่ยพี่ต่ายรู้มาจากไหนไอจังหวะเมื่อกี้เนี่ยทำเสียงแจ๊บแจ๊บมีน้องท่านหนึ่งน่ารักมากพี่ต่ายครับเดี๋ยวพี่ต่าย เลิกทำเสียงแจ๊บแจ๊บแจ๊บแล้วก็ เขาเรียกว่าไงแล้วก็ลดเสียง หัวเราะลงอีกนิดนึงนะครับจะได้ดูได้นานขึ้นอันนี้เขาก็ เตือนเขาก็เหมือนแนะนำมีคำแนะนำด้วยทั้งติแล้วก็มีคำแนะนำมันต้องแก้ยังไงอันนี้ไม่เป็นไรครับยินดียินดี เจ้าตัวชุดสเกิร์ตของเจ้าตัว X Series คู่นี้นะครับนี่ สำหรับใครที่เช็คราคาชิ้นหน้ามาเดี๋ยวพี่ต่ายจะ เช็คราคาให้อีกรอบหนึ่งนี่เขาจะมีชุดสเกิร์ตมาให้แล้วก็ ไฟตัดหมอกนะครับของเขาเนี่ยจะเป็นเกรด Z ขึ้นไปก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ด้านล่างนั่นเอง อยู่ด้านบนไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างไฟหน้าจะเป็น Isuzu Vision Bi LED ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกันแล้วก็มีเจ้าตัวไฟ Daylight ให้ด้วยส่วนกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนเจ้าตัวเกรด Z เพราะว่าเขาออกแนวสปอร์ตหน้าเขาจะดุเพราะฉะนั้นกระจังหน้าเขาจะเป็น2ชั้นสีดำเงานั่นเองตัดด้วยโลโก้ Isuzu สีแดงให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้นไปอีกนี่ แล้วก็จะมีสติกเกอร์พร้อมสัญลักษณ์ 1000X นะครับถ้าเป็นเจ้าตัวยกสูงของเขาจะเป็นสี เส้นสีเทาอะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแล้วก็มี X Series ตรงนี้ ส่วนที่เราเห็นสีนี้ก็เป็นสีดำครับดำเงามากๆนี่ รูปเผื่อมีตังซื้องวดนี้งวดนี้นะพี่ต่ายได้ละเอานอกเรื่องนิดนึงอ่ะสำหรับ FC ที่รอหวยอันนี้เราเอาไปตั้งแต่ ต้นเดือนเลยแล้วกันนะครับเหลืออีก10วันมันนี้20ไหมเฮ้ยอีก10วันจะออกพี่ต่ายได้504 504อันนี้ไม่ เฮ้ยมั่นใจมากมั่นใจมาก <laughs> อ่ะเลขตัวนี้มาจากไหนเลขตัวนี้นะครับก็พอดี พี่ปิยพงศ์ก็จะเป็นทีมงานขายด้วยกันนี่แหละ คุณภรรยาคลอดลูกนะครับเราก็ถามเฮ้ยเน็ก พักอยู่ห้องไหนห้องพิเศษอะไรเงี้ยเขาบอกห้อง504แล้วเมื่อวานตอนเย็นพี่ต่ายไปติดต่อศูนย์ทูนะครับเรื่องขอย้าย เบอร์ไม่ใช่ย้ายเบอร์เปลี่ยนจาก มันมีเบอร์หนึ่งที่เติมเงินแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นรายเดือน กดบัตรคิวได้504เหมือนกันนั่นแหละ504มาแน่งวดนี้ <laughs> เอาตามเด้อเดี๋ยววันนี้จะไปจัดชุด60ล้าน <laughs> ชุดเล็กไม่อย่างเราต้องรวยก็รวยจนก็จนกึ่งกลางเราไม่เอา <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูด้านข้างกันตัวด้านข้างเจ้าตัว X Series คันนี้นะครับบันไดข้างถูกติดตั้งมาจากโรงงานแล้วก็สัญลักษณ์ X Series มีมาให้เห็นไหมครับตรงกระจกแล้วก็ล้อแม็กของเขาก็จะเป็นแม็กขนาด18นิ้วสีดำนั่นเอง sport bar นะครับที่อยู่ด้านหลังกระบะฝั่งนู้นขออนุญาตชี้นะครับนู่นอย่างนี้ก็ได้นี่ครับ จะมีมาให้เรียบร้อยใครที่ออกเจ้า X Series ไปนะครับนอกจากได้ออปชันเพิ่มมาก็ยังได้ sport bar มาอีกด้วยนั่นเองนี่เดี๋ยวเราไปดูล้อแม็กกันใกล้ๆนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับยางที่ให้มาเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับเป็นของที่ดีมากเป็นเจ้ายาง Bridgestone นั่นเองเบอร์ยาง265 60 18ระบบกันสะเทือนด้านหน้านะครับอิสระปีกนก2ชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สมีเหล็กกันโคลงให้ด้วยบันไดข้างนี่ รอสัญลักษณ์ X Series กุญแจ push start ไม่จำเป็นต้องสตาร์ทวันพุธสตาร์ทได้ทุกวัน อันนี้แถมเพิ่มมาให้กันกระแทกแต่ว่าลูกค้าเอาไปเราต้องเอาออกนั่นเอง นี่ครับเจ้า sport bar เฮ้ยทำไมชอบมือบอลไปรูปผมก็ <laughs> อยู่ใช้ไม่เป็นถ่ายให้ดูต้องไปรูปแล้วทีนี้ เราสังเกตดูนะครับเจ้าตัว sport bar เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้เข้ากับตัว X Series คันนี้เลยสังเกตดูส่วนเว้าตรงนู้นนะเห็นไหมตรงไฟเบรกเอาหายเลยทีเนี้ยตรงไฟเบรกดวงที่3นะครับก็จะมีส่วนเว้าให้เข้ากับเจ้าตัวไฟเบรกนั่นเองไม่บังด้วย อันนี้ข้อดีของแท้จากโรงงานนะครับ และทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันไฟท้ายของเจ้า X Series ก็ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นหลอด LED เห็นได้ชัดเจนมากนะครับแล้วก็เป็นไฟท้ายลักษณะ2ชั้นสัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series ตัวนี้มีมาให้แต่เขาไม่ได้บ่งบอกเฮ้ยเราเป็น Z หรือเป็นอะไรเราพร้อมไฟทุกรุ่น <laughs> เดี๋ยววันหลังฉันจะจับแกไปอันนั้นทุกรุ่นเลยกันชนท้ายของน้องเขาเนี่ย ก็จะเป็นกันชนท้ายแบบ built-in นะครับเนี่ย ขึ้นง่ายลงง่ายแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ตัวไหนว่าหัวล้าน <laughs> แกก็พูดสักทีเถอะก็เป็นเจ้าตัวสเกิร์ตนั่นเองมีมาให้เรียบร้อยนะครับ4ชิ้นเนี่ยพี่ต่าย ถามน้องหนุ่ยละ 23,000 บาทพร้อมติดตั้งอันนี้ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวพี่ต่ายให้เบอร์น้องไฟอะไรไปก็ไปคุยกันเองนะครับพี่ต่ายขายรถ เฮ้ยจะไม่ใช่ปัดความรับผิดชอบนะแต่ว่าถ้าเราสามารถเช็คได้ไง แต่ถ้าว่างๆให้พี่ต่ายเช็คให้ก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างไอ้ด้านข้างของเขาเนี่ย สวยให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากๆ มีคนถามพี่ต่ายมี X Series ตัวเก่าไหมไม่มีครับ เราอยู่ปัจจุบันเราตัวใหม่เถอะ <laughs> นี่เปิดให้ดู อันนี้พี่ต่ายไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกนะครับ พอดีไม่ใช่รถลูกค้าพี่ต่าย ของพี่ต่ายตอนแรกก็จองสีนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีขาวนั่นเอง รถก็ยังไม่มาเลย ลูกค้าก็ชมแล้วชมอีก นี่ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ประตูเขาก็จะมีการบุนุ่มมาให้เนี่ยบุนุ่มแล้วก็จะมีเดินด้ายสีแดงนะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงา นี่ มือจับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน บางท่านนะหัวร้านแกนี่รีวิวดูเห็นตรงไหนแกก็พูดตรงนั้นแกไม่ ได้ <laughs> มีคำพูดที่สวยหรูเลยอ่ะไม่เป็นไรช่องไทยบ้านให้อภัยกันนะครับแล้วก็คอนโซลเจ้าตัวคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะมีการบุนุ่มมาให้ด้วยนี่ บุเขาบุนุ่มนะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะตัวนี้เบรก ABS มีมาให้ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันมีมาให้ ตัวแผงแอร์ตัวนี้เขาจะเป็นสีดำเงาเนี่ยตัวนี้สัญลักษณ์ของ X Series แล้วก็ตัวหน้าจอของเขาใช่ไหมครับตัวหน้าจอเนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วนั่นเองตัวนี้ไม่มีระบบนำทางนะแต่ว่าเราสามารถเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนได้ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ไหมเนาะ แล้วก็แอร์นี่ออกแบบให้มีความหรูหราแล้วก็ใช้งานง่าย ตัวเกียร์ของเขานี่ จะเป็นหุ้มด้วยหนังนะครับตรงนี้แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดง กระปุกเกียร์ก็ใช้งานง่ายจะเข้าเกียร์ถอยหลังเราก็นี่ก่อนแล้วก็ดันให้สุดแล้วก็ขึ้นบน <laughs> เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นี่กุญแจของเขานะนี่ อันนี้พี่ต่ายพาดูฝั่งผู้โดยสารนะ ฝั่งด้านหน้าอันนี้เรามาดูตอนท้ายกันบ้างเนี่ย อันนี้จับเดี๋ยวจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอีกเขาจะเป็นแบบนี้นี่ เป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะครับ อันนี้ สวยมากๆพี่ต่ายชอบแล้วก็จะมีแอร์หลังมาให้ด้วย มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะครับไม่ต้องกลัวว่าแบตโทรศัพท์จะหมดนั่นเองส่วนลำโพงนี่จัดไปเลย8ตัว ให้เสียงที่สมจริงแน่นอน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันนิดนึง504อย่าลืมนะ504เราจะรวยไปด้วยกัน ขายรถเราก็จะรวยถูกหวยเราก็จะรวย <laughs> จนมาเยอะแล้ว <laughs> อยากรวยบ้าง นี่พอเราเปิดฝั่งคนขับนี่โอ้ชอบมากๆนี่สวยนะครับ ทั้งสวยทั้งหรูไม่รู้จะใช้คำไหนดีสรุปดีหมดเลยดีหมดเลยอีซูซุเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นประตูฝั่งคนขับนะครับบุนุ่มมาให้แผงควบคุมกระจกไฟฟ้าก็จะเป็นฝั่งนี้เนี่ย อันนี้ก็ปรับ กระจกมองข้างเราเลือกขวานะเลือกขวาเลือกซ้ายก่อนแล้วก็เราก็โยกเอา ไอ้จุดตัวนี้ก็พับกระจกเนี่ยพับกระจกมองข้างเนี่ย กดปุ๊บเขาก็จะพับ พอเรากดอีกก็จะกางพับไฟฟ้านะแต่ว่าเขาไม่ได้พับอัตโนมัติ ล็อกประตูปลดล็อกประตูล็อกกระจกนะครับแล้วก็ เปิดกระจกฝั่งคนขับนะครับฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับซ้ายขวา ขวาซ้าย <laughs> แล้วก็ประตูดูฝากเรื่องประตูนิดนึงเวลาที่เราดูนะครับประตูถ้าเปิดจากด้านในไม่ได้ให้ดูเจ้าตัวเนี้ยว่าล็อกไหมเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าเขาลงอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีลูกศรบอก ถ้าลงมาอย่างเงี้ยคือล็อกเพราะฉะนั้นเอาขึ้นไปข้างบนนะครับไม่ต้องตกใจ อย่ารีบคืนรถนะครับโทรถามเซลล์ก่อน เซลล์ก็ควรจะดูลูกค้าก่อนนะแล้วก็ มาตรวัดนะครับก็จะเป็นแบบ Supervision มาพร้อมกับหน้าจอ MID ขนาด 4.2 นิ้วแล้วก็มาตรวัด Supervision นั่นเองอ่านค่าง่ายนะครับข้อมูลต่างๆครบถ้วนพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นี่ multifunction ก็คือเขาสามารถทำอย่างอื่นได้นอกจากทำให้รถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยก็ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับแล้วก็ใช้งาน cruise control นะครับตั้งค่า หน้าจอ MID นะครับก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เปิดไฟนะ เปิดไฟหน้าอันนี้เปิด <laughs> ไฟหน้าเนี่ยไฟตัดหมอกเนี่ยตรงนี้ อันนี้ก็จะปรับระดับของไฟหน้านั่นเองเขาปรับสูงต่ำได้4ระดับนะเราก็ นี่หมุนเอาเลยไม่จำเป็นต้องมาเป๊ะๆอะไรนะดูเลยเรามองเห็นขนาดไหนที่สุดเอาขนาดนั้นแหละแต่ก็ระวังนะอย่าให้สูงเกินไปเดี๋ยวเพื่อนด่าเอาทีนี้เราไปดูเครื่องยนต์ของน้องเขาบ้างแป๊บหนึ่ง ทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์เขาบ้างเครื่องยนต์ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับการยอมรับมากๆนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เอากระตุกเป็นไรจ้าเป็นไรลุกเป็นไร <laughs> สงสัยอยากได้ใหม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ต่ายลองปรับไปนี่ก่อนนะ เห็น iPhone ใหม่เปิดตัวมานี่กระตุกเลยนะยังหรอกจ้ายังไม่มีตังค์ซื้อทำงานไปต่อ ครับเครื่องยนต์ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับการยอมรับมากๆผลิตหลายล้านเครื่องมากนะครับเครื่องยนต์ของ Isuzu เนี่ย โดยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีอยู่ในยุคเจเนอเรชันที่ 2 แล้วมีการพัฒนาต่างๆนะครับให้มีความประหยัดน้ำมันแข็งแรงทนทานตามแบบฉบับของ Isuzu เลยโดยเครื่องยนต์รุ่นนี้ข้อดีของการที่เราเลือกใช้นะครับนอกจากเขาประหยัดน้ำมันแล้วยังประหยัดภาษีอีกด้วยโดยเฉพาะเจ้าตัว4ประตูเนี่ยภาษีเนี่ยเราเสียแค่ประมาณสักปีละ 2,400 นะอันนี้ตีเป็นตัวเลขกลมๆนะ ยังไม่รวมที่เราใช้ไป5ปีแล้วจะลดลงอีกน้ำมันก็ประหยัดภาษีก็ประหยัดแล้วก็ เขาเรียกว่ายังไง เครื่องยนต์เล็กนะครับประหยัดน้ำมันแต่เนี่ยพละกำลังเขาไม่ได้เล็กไปตามเครื่องยนต์นะเพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่150แรงม้าแรงม้าเนี่ยก็ตามชื่อเลยม้าเนี่ยให้คิดถึงความปราดเปรื่องความรวดเร็วกระฉับกระเฉงวิ่งฟึบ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 อันนั้นละม้าครับคิดดูม้า150ตัวอยู่ในรถคันนี้แล้วก็แรงบิดนะครับเราไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยจะไหวหรือเปล่าบรรทุกได้ไหมขึ้นเขาลงเขาได้ไหม1ตันได้ไหมถามพี่ต่ายมาก รถสมัยก่อนนะครับ 2005 ที่เราใช้เนี่ยแรงม้าเนี่ยอยู่116แรงม้าเองอันนี้150แล้วก็แรงบิดนะครับ อยู่ 280 นิวตันเมตรสมัยก่อนนะเครื่อง 2005 นะก็มันเร็ว อันนั้นเขาไหวไหมไหวไหมเขาขึ้นไหวนะขึ้นไหวลงไหวสบายมากแล้วอันนี้นะครับจาก 280 นิวตันเมตรเป็น 350 นิวตันเมตรโอ้โหครับพละกำลังเพิ่มมามากเลย แรงบิดยิ่งเยอะนี่ กำลังเขาเหมือนการฉุดลากการบรรทุกยิ่งทำได้ดีนะครับ รับประกัน รับประกัน เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์รุ่นนี้จะมีการรับประกันอยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนแล้วก็อย่าลืมนะครับนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการอีซูซุที่ใกล้บ้านที่สุด 6 เดือน 10,000 กิโลเดี๋ยวเอาเข้าเลยแล้วก็เดี๋ยวทางศูนย์บริการจะมีการนัดหมายต่อๆไปให้เราเอารถเข้าเช็คที่ศูนย์นั่นเองนะครับเรื่องบริการวางใจอีซูซุเรานี่ถือว่าเป็นต้นๆเลย อันดับหนึ่งก็ได้ไปเอ้า <laughs> ไหนๆแล้วก็เชียร์กันมาขนาดนี้ <laughs> อยากกำกั้งกึ่งๆว่าเขาก็รู้แล้วว่าแกขายอีซูหัวล้าน <laughs> เพราะฉะนั้นแกเชียร์ให้เต็มที่ ศูนย์บริการเยอะด้วยนะครับอะไรราคาถูก ขายต่อได้ราคาอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่บางทีเราเชียร์ขายเราก็จะมี อะไรที่มันมีจุดอ่อนเราอาจจะเป็นจุดแข็งของเราด้วยก็ได้เงี้ยก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะเอามาพูดอย่างเงี้ยครับ นะโอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายแล้วก็ให้กำลังใจเนาะตอนนี้ก็มียอดผู้ติดตาม 34,000 คนแล้วขอบคุณมากๆนะครับก็ คลิปนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องไปเตรียมเช็ดรถเพื่อโชว์ลูกค้าแล้วก็เตรียมเจ้า MU-X เพื่อให้ลูกค้าทดลองขับนั่นเองเมื่อวานก็ทั้งวันเลยทดลองขับก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนแล้วก็เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ